สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ayesha Parati วันนี้เราขอนำเสนอเมนู ข้าวยำ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวยำแบบทางใต้นะคะ ใครที่เป็นสายสมุนไพร แนะนำขอให้มาดูเมนูวันนี้เลยจ้า ส่วนประกอบของข้าวยำ ก็จะมีตัวข้าวนะคะ ข้าวตัวนี้เขาจะหุงกับน้ำดอกอัญชัน เลยจะทำให้เห็นข้าวเป็นสีอมฟ้าม่วงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เครื่องเคียงก็จะมีถั่วฝักยาว ตัวนี้จะเป็นตะไคร้ซอย ตัวนี้ตะไคร้ซอยนะคะ ถั่วพู ใบชะพูค่ะ หอมแดงซอย ตัวนี้จะเป็นหอมแดงซอยนะคะ ถั่วงอก แตงกวา มีแครอท แล้วก็จะมีตัวมะพร้าวคั่ว แล้วก็จะมีกุ้งแห้งบดนะคะ แต่บางที่ก็จะใช้เป็นปลาแห้งบดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย น้ำบูดู แล้วก็มะนาวจ้า ตัวน้ำบูดูนี้นะคะ เขาก็จะเอาไปปรุงรสนะคะ ให้มีออกรสเค็มหวาน เราก็จะมาราดในข้าว แล้วก็กินนะคะ ผสมกับตัวผักต่างๆที่เขาให้มานะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้เมนูที่กินข้าวยำเนี่ย จะเป็นการกินครั้งแรกเลย เพราะเกิดมายังไม่เคยกินเลยค่ะ จะลองกิน แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายรสชาติให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ เรามากินกันเลยจ้า เริ่มเลยนะคะ อันดับแรกก่อน ขอแกะน้ำบูดูก่อน น้ำบูดู กับน้ำปลาร้า ไม่น่าจะเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่เห็นน้ำบูดูนี่คือจะเป็นคนใต้นะคะที่เขากิน กลิ่นมันก็จะออก กลิ่นปลาปลานิดนึงนะ แต่รสชาติเป็นไงไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกิน เดี๋ยวขอชิม น้ำบูดูหน่อยว่ารสชาติเป็นไง มันก็จะออกเค็มเค็ม เค็มเค็มแล้วก็ กลิ่นคล้ายๆแกงไตปลา แล้วก็จะมีรสหวานนิดนึง เดี๋ยวเราขอขยำข้าวก่อนนะ มากินพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆข้าวสีสวยมาก อ๋อมีพริกป่นด้วยนะคะ ข้าวมีพริกป่นด้วย อันนี้ใครที่รักสุขภาพนะ ชอบหรือว่าเป็นคนที่ชอบกินผัก แนะนำให้กินเมนูนี้ เพราะว่า ผักเยอะเลย แล้วก็ มันก็ไม่มีเนื้อสัตว์ด้วย ก็จะมีแค่เฉพาะว่าเป็น ปลาป่น สีข้าวสวยมากเลยค่ะ คนทำนี่ต้องพิถีพิถันกับการหุงนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวเราขยำไปก่อนเนาะ แล้วเราค่อย เดี๋ยวใส่น้ำบูดูเข้าไปคลุกอีกทีหนึ่ง <coughs> ความรู้สึกมันจะต้องออกมาเป็นแบบ มันๆไหม เห็นเขาว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวน้ำมะนาว เราก็ใช้เป็นมะม่วงซอยนะคะ มะม่วงซอยแบบมะม่วงรสเปรี้ยวหน่อย อันนี้เป็นเมนูของทางเพื่อนๆภาคใต้ เราชอบสีข้าว สีข้าวสวยสวย ดูดิเพื่อนๆ สวยมาก ออกสีฟ้า ฟ้าคราม กินแล้วอาจจะมีความสุข สมุนไพรก็จะช่วยในการบำรุงร่างกายเราด้วย อีกอย่างหนึ่งก็ผสมสมุนไพรรวมๆกันไป โดยเฉพาะพวกผักนะคะ มันก็จะทำให้เราสดชื่น ตอนนี้ผักรวมกันแล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวน้ำบูดูนะคะ ขอชิมข้าวนิดนึงว่าตอนไม่ใส่น้ำบูดูเป็นไง ข้าวมันก็จะออกมันๆ หอมๆ หอมกลิ่นผักต่างๆ อร่อย แล้วก็จะมีรสเผ็ดนิดๆ ของพริกป่นใส่น้ำบูดูไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าน้ำบูดูที่ทำเนี่ยทำยากนะ เพราะว่าเขาต้องเอาตัวน้ำบูดูไปเคี่ยวอะค่ะ แล้วก็ไปปรุงรส กลิ่นหอม กลิ่นมันเหมือนโชยุอะ กลิ่นมันเหมือนโชยุอะเพื่อนๆ กลิ่นน้ำบูดูอะ มาชิมกันเลยจ้าคำโตๆไปเลยจ้า โอ้ ดูสีสัน คำโตๆเลยจ้า สายผักมามา มัมมัมรสชาติคล้ายๆข้าวคลุกกะปิ <coughs> แปลก แต่เครื่องเคียงเครื่องอะไรไม่เหมือนกันเลย แต่ออกมาแล้วคล้ายๆข้าวคลุกกะปิ มันมีความหอมของผักเวลามันผสมรวมกันไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ มันให้ความหอมอีกแบบหนึ่งที่ไม่รู้เรียกผักนี้ว่าอะไรอ่ะ มัน มะนาวหน่อยค่ะ <coughs> คิดว่าถ้าบีบมะนาวก็จะทำให้สดชื่นขึ้น กลิ่นมะนาวโชยมาอโรมามาก รสมันแปลกๆดีนะ ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยนะ อร่อย เดี๋ยวขออีกสัก เดี๋ยวอย่าเพิ่งบรรยายนะ ขอกินให้ดูสัก 4-5 คำแบบติดๆกัน แล้วจะบอกอีกทีนึงว่า มันอร่อยแบบไหน เพราะว่าคำแรก2คำแรกอะ ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเป็นรสอะไรยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาเพื่อนๆ มะนาวใส่ไปชูรสให้อร่อยมาก อร่อยเลย คนไม่เคยกินนะ นี่ครั้งแรกเลยในชีวิต อร่อย อร่อย <coughs> มันหอม หอมมะพร้าวคั่ว แล้วก็ความกรอบของผัก ความหวานของผัก มันผสมกับความมัน ความหอม แล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยว แซ่บเลยค่ะ แล้วก็มันออกเผ็ดๆนิดนึง <coughs> อร่อยเลยเพื่อนๆ มันหอมตะไคร้ด้วยนะ <coughs> อร่อยค่ะ แต่แนะนำให้บีบมะนาวนะ ให้บีบมะนาวลงไป ไม่เหมือนข้าวคลุกกะปิละ กลิ่นมันคล้ายๆพล่า กลิ่นมันคล้ายๆพล่า เมนูอาหารพล่า กลิ่นคล้ายๆ เพราะด้วยว่ามันมี ตะไคร้ซอยกับตัว ถั่วพู มันเลยทำให้กลิ่นคล้ายๆ มันหอมตะไคร้ด้วยนะ <coughs> อร่อยค่ะ แต่แนะนำให้บีบมะนาวนะ ให้บีบมะนาวลงไป ไม่เหมือนข้าวคลุกกะปิละ กลิ่นมันคล้ายๆพล่า กลิ่นมันคล้ายๆพล่า เมนูอาหารพล่า กลิ่นคล้ายๆ เพราะด้วยว่ามันมี ตะไคร้ซอยกับตัว ถั่วพู มันเลยทำให้กลิ่นคล้ายๆ แต่เราว่าถ้าใส่เป็น มะม่วงเปรี้ยว จะอร่อยมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย เพราะนี่ขนาดไม่ใส่ ตัดด้วยมะนาวยังอร่อยแล้วอะ <coughs> ใครที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ แนะนำเมนูนี้ก็ดีนะ ได้ วิตามินเยอะจากผัก อร่อย ขอมาไม่ คือมันไม่มีเนื้อสัตว์ แต่ว่า <coughs> ตัวน้ำบูดูเวลาใส่ลงไปเนี่ย มันได้กลิ่นของปลา มันเลยทำให้ทดแทนการไม่มีเนื้อสัตว์ได้ คนที่กินแบบคีโต สุขภาพก็แนะนำให้กินเมนูนี้ <coughs> คำสุดท้าย หมดแล้ว ข้าวมันมีความมันจากมะพร้าวคั่ว แล้วเขาเหมือนเอามะพร้าวคั่วเสร็จแล้วเขาไปตำ ซึ่ง พอตำเสร็จมันละเอียดมันก็ผสมไปในข้าว มันทำให้ข้าวแบบหอมมัน ยิ่งเป็นข้าวหอมนะ ยิ่งอร่อยเลย <coughs> ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ เมนู ข้าวยำครั้งแรกในชีวิต ซึ่งไม่เคยกินเลย เพิ่งเคยได้กิน ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ จากร้านฟาริดาผัดไทยหอยทอด เขาก็มีเมนูของข้าวยำด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ข้าวยำของเขาเนี่ย ขนาดคนไม่เคยกินอ่ะ กินครั้งแรกยังรู้สึกว่าอร่อยเลย แนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ <coughs> ติดต่อได้นะคะ ร้านฟาริดา หรือใครจะเข้าไปใน Google ก็ได้นะคะ ใน Google Map พิมพ์คำว่าฟาริดาผัดไทยหอยทอด อยู่หนองคลองนะคะ จังหวัดสระแก้วนะ อยู่อำเภอวัฒนานคร อร่อยมาก แล้วก็ มื้อนี้ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับ <coughs> ข้าวยำอร่อยๆ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ